สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นมังคุดนะคะ ต้นมังคุดนะคะปลูกอ่า เขาปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นนะคะเงาะก็มีนะคะมังคุดก็มีนะคะ วันนี้มาดูต้นมังคุดค่ะนี่นะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะมังคุดค่ะนะ นี่นะคะเริ่มออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่นานก็จะสุกนะคะตอนนี้ อ่าก็เริ่มออกลูกแล้วนะคะนี่ค่ะนะคะ ลูกต้นมังคุดนะคะเริ่มเป็นลูกแล้วนะคะนี่ค่ะนะคะ นะคะ ก็สุกเมื่อไหร่ก็ได้กินนะคะ นะคะก็เป็นตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มออกนะคะเป็นปะปลายนะคะ นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นปะปลายอยู่นะคะนี่ นี่นะคะ นะคะ ลูกก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ถ้าลูกสุกก็คงจะแดงๆนะคะ นะคะนี่ค่ะต้นมังคุดนะคะ เป็นป่าปลายนะคะปีนี้เป็นยอดๆนะคะมังต้นมังคุดนะคะ นี่นะคะ เป็นป่าปลายนะคะเป็นเรื่อยๆเนาะคะ จะออกเรื่อยๆนะคะเป็นแล้วแต่รุ่นมันนะคะ ก็ได้กินแล้วเนาะ อย่างน้อยก็ได้กินนะคะมังคุดนะคะ นี่ค่ะนะคะ นะคะเดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้านะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยต้นนะคะ นี่ค่ะต้นมังคุดนะคะ นะคะ ก็หลายปีแล้วนะต้นนี้นะคะที่เขาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเยอะเหมือนกันนะคะนี่ นี่นะคะ เป็นเยอะเหมือนกันค่ะนะ เริ่มเป็นแล้วจ้านะคะนี่ก็นี่มาเยอะเหมือนกันนะ เป็นหลายกิ่งหลายช่อเหมือนกันนะคะนี่ค่ะเริ่มเป็นแล้วนะคะ มังคุดจ้ามังคุดใต้จ้านะคะ เนาะ ก็รอเนาะ รอแบบ รอสุกอะค่ะลูกแดงๆก็เก็บได้แล้วนะคะ นี่ค่ะมันร่วงเยอะเหมือนกันนะ คือมันเป็นเยอะนะคะเป็นดกนะคะแล้วมันก็ร่วงนะคะ ตั้งแต่โดนฝนมามันร่วงนะคะเนี่ยค่ะ ตั้งแต่โดนฝนมามันร่วงนะคะ นะคะ พอฝนมาทีนึงก็ ร่วงทีนึงนะคะ ที่อยู่บนต้นก็ได้แค่นี้ละจ้ะนะคะ นะคะที่อยู่บนต้นก็ได้แค่นี้นะ โอ้เป็นเยอะนะคะเป็นทุกช่อเลย เพียงแต่ลูกมันยังเขียวอยู่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม ลูกมันยังเขียวอยู่เนาะ แต่ถ้าลูกแดงนะ มันก็จะเต็มต้นนะคะเก็บได้เยอะมากๆเลย นะคะก็รออย่างเดียวเนาะ ไม่นานนะคะรออีกไม่นานนะคะ ก็จะได้ทานมังคุดแล้วค่ะมังคุดใต้นะจ๊ะ ปลูกไว้กินต้นหนึ่งก็ได้กินทุกปีเนาะนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ